สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทุกคนประดิษฐ์พัดลมหมุนมือนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ตัดขวดครับ เล็งระหว่างกึ่งกลางขวดครับ นี่นะครับ ตัดได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ตัดให้เป็นแฉกๆครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปตัดตรงขอบๆนี่ครับ ให้มันไม่คมครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เจาะรูที่ฝานี่เลยครับ ตรงกลางเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาตะเกียบ เข้ามาในนี้ครับ แล้วเทบีบกาวร้อนใส่เลยครับเท่านี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ถ้ากาวแห้งเราจะได้แบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เจาะฝารูที่เดิมเลยครับ กับขวดอีกขวดหนึ่งครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ มันจะสามารถเอาไม้ตะเกียบสอดเข้าไปได้ครับ จะได้แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไป เจาะรูที่ก้นขวดอีกขวดหนึ่งครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ มันจะสามารถเอาไม้ตะเกียบสอดเข้าไปได้ครับ จะได้แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไป เจาะรูที่ก้นขวดอีกขวดหนึ่งครับ ขวดนี้ครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาเชือก มาพันกับตะเกียบครับ เสร็จแล้วนะครับ จะได้เชือกที่ผูกปมกับตะเกียบแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาตะเกียบที่ผูกกับเชือก ใส่ไปในนี้เลยครับ พร้อมกับเชือกนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีทำพัดลมหมุนมือ เป็นยังไงบ้างครับ ทำกันได้หรือเปล่า ถ้ามีข้อติชมอะไรก็กรุณาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย